สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็มีจักรยานคัดสรรมาแล้วว่าคันนี้คุ้มที่สุดแห่งยุคเลยนะครับผม Backer Overpass เสือหมอบอลูมิเนียมสุดเบาเบาจริง ๆ นะครับผมเบาออกกล่องเบากว่าคาร์บอนหลาย ๆ แบรนด์ด้วยซ้ำมาพร้อมกับเกียร์ญี่ปุ่นกับ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ในราคาประหยัดจะเป็นยังไงคอยติดตามชมครับ ครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Backer Bike ครับแบรนด์นี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับผมเพราะว่าได้ของดีในราคาประหยัดมากเลย รับประกันคุณภาพโดยบริษัท Twitter Bike นะครับผมก็เป็นเครือเดียวกันมีอะไรก็สามารถ ปรึกษากับ Twitter Bike ก็ได้ Backer Bike ก็ได้นะครับ Palm Bike ก็ได้เราก็สามารถรับประกันสินค้าให้คุณได้เสมอนะครับผมวันนี้ที่ผมคัดกรองมาก็คือตัว Backer Overpass นะจะเป็นเสือหมอบอลูมิเนียมทรงออรามนะครับผมเน้นการปั่นสบายปั่นท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำหนักมันเบามากเบาแบบเวอร์ๆนะครับผมเบากว่าคาร์บอนไฟเบอร์บานแบรงด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้ชุดเกียร์ หนึ่งศูนย์ห้า มาเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับผมแม้กระทั่งน้องที่ทำงานที่ร้าน เขาทำงานกับจักรยานมาตั้งหลายปีใช่ไหมครับผมเขายังบอกว่าผมขอหนึ่งคันเถอะครับเขาก็เลยจัดเต็มไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาชั่งคันที่แต่งแล้วให้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็ข่าวดีด้วยผมรู้นะว่าหลายๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงก็ตามหรือว่าผู้ชายก็ตามนะที่ตามหาเสือหมอบ ไม่ได้สักทีเนี่ยเพราะว่าไม่เคยมีไซส์เล็กมาก่อนนะครับผมรุ่นเนี่ยที่มานะมีเล็กมากๆเลยเริ่มต้นแค่ไซส์สี่สิบก็พูดง่ายๆคือตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นต้นไปเนี่ยสามารถปั่นได้เลยแล้วก็ไปจบที่สูงสุดถึงไซส์ห้าสิบหกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆก็ได้เพราะฉะนั้นมันมีตัวเลือกให้เยอะมากสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองนิดนึงหน่อยว่าไอตัว supply ตอนนี้นะครับผมค่อนข้างช้าโรงงานทำงานได้ยากนะครับผมโควิดระบาดอะไรต่างๆเนี่ยทำให้การ supply ไม่พอนะครับผมขออัปเดตสถานการณ์เพราะว่า Shimano ตอนนี้ราคาขึ้นมาสูงมากๆนะครับผมผมก็ตกใจเหมือนกันที่สั่งของไปแล้วปุ๊บต้นทุนมันเฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เขาบอกราคามันขึ้นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใคร หา groupset ที่ราคายังไม่ up ขึ้นมานะครับผมรีบจับจองกันได้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตอนนี้ราคาอัปเดตล่าสุดนะครับผมที่ผมหาเจอก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทมันขึ้นมาเยอะมากนะครับผมส่วนตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็นดิสเบรกนะครับผมที่มีรหัสชื่อว่า เจ็ดศูนย์สองศูนย์ เมื่อก่อนผมขายในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทตอนนี้ราคาขึ้นเป็น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมส่วนด้าน Ultegra ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะแพงมากๆนะครับผมราคาตัวดึงสายนะครับ Mechanical ก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง หมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ส่วนตัวดิสเบรกก็ไปอีกเรื่อยๆนะครับผมก็ราคา สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทก็ถือว่า แพงนะแพงขึ้นมาเยอะมากนะครับผมแต่ว่า Backer Overpass ยังได้เป็นราคาเดิมอยู่นะครับผมหลังจากนี้น่าจะไม่มีแล้วนะราคานี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้ดูน้ำหนักในตอนท้ายคลิปนะครับผม เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้ได้ของดีไปเลยนะครับผมให้แบบไม่กักเลยได้ของดีคือ Continental รุ่น Ultra Sport ครับจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับผมแยกซื้อเฉยๆ ยางเส้นนี้ก็ต้องมีเกือบพันนะครับผมแต่ตัวนี้ให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยไม่กักเลยนะครับต่อมาคือด้านล้อครับด้านขอบล้อตัวนี้ให้ล้อเบามากนะครับผมคือเป็นล้ออลูมิเนียมสูง สามสิบ เป็นดุมแบริ่ง หน้าสองหลังสี่นะครับผมเป็นหกแล้วก็ไหลลื่นมากๆแล้วก็เบามากๆเลย อยากจะให้ฟังเสียง เสียงก็เพราะมากๆเช่นกันนะครับผมพูดง่ายๆคือได้ไปครั้งแรกเนี่ยจะไปปั่นออกกำลังกายก็ได้หรือจะไปขึ้นเขานี่ถือว่าสบายเลยนะครับผมสำหรับล้อสามสิบแบบนี้ ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ภูมิใจเสนอมากเลยเพราะว่าได้ชุดขับเคลื่อนญี่ปุ่นแล้ว ช่วงนี้ Complete Bike ที่มากับตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้า จะมีน้อยมากๆนะครับผมถึงจะมีมาก็ราคาแพงเหมือนกันแน่นอนครับตัวนี้ที่ได้ไปตัวสามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ shifter สับจานตีนผีล้วนแต่เป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ผมขอเสริมอีกนิดนึงก็คือตัวตีนผีของมันเนี่ยจะเป็นตีนผีขายาวนะครับผมตรงนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นตีนผีขายาวผมไม่ค่อยเห็นรถที่ มา complete จากโรงงานเนี่ยเป็นตีนผีขายาวเลยส่วนมากก็ต้องมาซื้อแต่งกันเพราะว่าจะไปใส่เฟืองใหญ่ สิบเอ็ด สามสิบสี่ ไว้ท่องเที่ยวเขาได้ดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องแต่งเลยได้ตีนผีขายาวมาเรียบร้อยนะครับผมอย่างที่บอกครับตัวเนี้ยมันเป็นรถ all rounder นะครับผมขี่ท่องเที่ยวขี่ออกกำลังกายขี่ความเร็วได้หมดเลยไปได้ทุกที่นะครับผมแล้วก็ขึ้นเขาเนี่ยจะได้เปรียบมากเลยบางค่ายเขาจะเรียกประเภทนี้ว่า mountain climber bike นะครับผมก็คือการขึ้นเขาได้ดีกว่าเน้นน้ำหนักเบาแล้วก็ทดเฟืองหลังสามารถทดได้ใหญ่ก็คือ สิบเอ็ด สามสิบสี่ ได้เลยแบบมาตรฐาน Shimano ไม่ต้องโกงนะครับผมส่วนด้านโซ่ตัวนี้นะครับผมที่ได้ไปก็จะเป็นโซ่จากไต้หวันนะครับผมก็คือ เค เอ็ม ซี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ส่วนคัสเซ็ตหลังก็จะได้ไปเป็นของ Sunshine นะครับผมมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับผมนอกเหนือจากนั้นน่ะถ้าคุณติดตามผมคุณจะรู้ว่าผมชอบบ่นมากๆเลยเรื่องก้ามเบรกที่ควรเปลี่ยนกับรถ complete ใช่ไหมครับ Backer อาจจะฟังผมก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าคันนี้ได้ก้ามเบรก Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ไปด้วยตบมือ ได้ก้ามเบรกไปเรียบร้อยนะครับผมส่วนมากถ้าขาย complete ไปเนี่ยผมจะต้องมาเปลี่ยนก้ามเบรกให้ลูกค้าเยอะมากๆเลยตัวนี้นะครับผมก้ามเบรกหนึ่งศูนย์ห้าได้ไปเลยมูลค่า สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมต่อมาคือด้านจานหน้าครับด้านจานหน้าตัวนี้ก็จะได้ของ Prowheel ไปแต่ว่าจะเป็นตัวท็อปสเปคไต้หวันนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ ขายาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวเนี้ยค่อนข้างถือว่าจะเป็นหนึ่งในตัว top line product ของ Prowheel นะครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็สวยมากๆเลยผมทำการบ้านมาให้คุณแล้วก็คืออผมชั่งของ Shimano นะครับผมขนาดเดียวกัน ห้าสิบ สามสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกันเนี่ยผมชั่งจริงออกมาผมได้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ กรัมแต่ตัวเนี้ยผมเอาไปชั่งจริงออกมาแล้วน้ำหนักได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับผมเพราะฉะนั้นน้ำหนักต่างกันแค่ สี่สิบ กรัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าจำเป็นไหมต้องไปเปลี่ยน หนึ่งศูนย์ห้า ให้มันเต็มนะครับผมไม่จำเป็นครับแค่หล่อเฉยๆแต่ว่าน้ำหนักแทบไม่กินกันเลยนะครับผมเพียง สี่สิบ กรัมกับรถ complete bike ตัวนี้ ต่อมาคือด้านเฟรมครับด้านเฟรมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเฟรมอลูมิเนียมเกรดท็อปนะครับเกรดสูงมากในการทำรถจักรยานคันนี้ขึ้นมามันจะชื่อว่า Scandium Aluminium Super Light นะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าคือ เอส แอล อลูมิเนียมจะเป็นตัวท็อปของอลูละจะเป็นอลูท่ออลูมิเนียมที่รีดบางนะครับผมแต่ว่ามีความแข็งแรงพิเศษอยู่ถ้าอลูมิเนียมระดับนี้น้ำหนักขนาดนี้นะครับผมอยู่ในแบรนด์ high-end ต่างๆจะราคาอยู่หลายหมื่นนะครับที่จะซื้อเฟรมคุณภาพขนาดนี้ได้ตัวเนี้ยให้มาเบามากๆเลยเป็น Scandium ด้วยด้านการดีไซน์ของเฟรมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทรง all around เน้นปั่นสบายนะครับผมออกกำลังกาย ลักษณะท่อยาวของมันเนี่ยจะไม่ยาวเหมือนรถ Aero นะครับผมเพราะฉะนั้นการนั่งมันก็จะนั่งขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ต้องก้มมากนะครับผมท่ออะไรต่างๆก็สร้างมาแข็งแรงแล้วก็เบานะครับผมด้านตรงถ้วยคอนี้อยากขอนำเสนอหน่อยเพราะว่าถ้วยคอตัวเนี้ยจะเป็นแบบ taper ของเสือหมอบเรียบร้อยแล้วด้านบนจะเล็กกว่าด้านล่างก็จะใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็ดีไซน์มาให้เป็นเส้นเดียวกันเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันกับตะเกียบตรงนี้เลยนะครับทำให้งานมันสวยออกมามากขึ้นตัวตะเกียบตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ให้คุณแล้วนะครับผมลดการสั่นสะเทือนที่จะขึ้นมาถึงข้อมือแล้วก็ตัวคนปั่นได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัว top top ของอลูมิเนียมที่เคยขายมาแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่เป็นสต็อกเก่าเก็บแล้วเอามาประกอบใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมตั้งใจทำมาในปีนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าพิสูจน์ง่ายๆนะครับผมตัว bottom bracket เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นแบบเกลียวแล้วตัวนี้จะเป็นระบบแบบ press fit นะครับมีชื่อว่า บี บี แปดหก นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถหาซื้ออะไรแต่งก็ได้ในอนาคตมีกระโหลกรองรับคุณเยอะมากๆเลยเดี๋ยวนี้เซรามิกก็ถูกมากๆแล้วนะครับก็สามารถแต่งได้ง่ายๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมงานเชื่อมค่อนข้างเนียนนะครับผมงานสวยแล้วก็ซ่อนสายหมดเลยไปโผล่อีกทีก็ด้านล่างเลยคุ้มมากๆเลยสำหรับตัวนี้ ต่อมาคือด้าน control ด้าน control ตัวนี้ให้มาค่อนข้างปั่นสบายนะครับผมดูจากซางที่เผื่อมาให้คุณเนี่ยก็จะมี ประมาณสามห่วงกับเล็กๆนิดนึงก็ตีไปประมาณ สามสิบสองจุดห้า มิลนะครับผมพูดง่ายๆก็คือคุณสามารถนั่งได้สบายหรือว่าถ้าคุณไม่ชอบอยากจะก้มเยอะๆคุณก็สามารถตัดลงไปได้นะครับผมตัวนี้ให้เกินมาดีกว่าขาดอยู่แล้วนะครับผมส่วนด้าน stem ตัวนี้ให้ stem จาก Backer มาเป็นอลูมิเนียมจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยต่อมาคือด้านแฮนด์ครับด้านแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเอามาให้นะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนตัวด้านหลักอานนะครับผมก็มีขายทั่วไปเป็นอลูมิเนียมกลมนะครับผมก็สามารถหาซื้อแต่งได้ทั่วไปเลยอะไรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็เบาะเจลคุณภาพจาก Backer นะครับผมน้ำหนักนี้เหลือเชื่อมากเลยโอเคงั้นถึงเวลาที่คุณรอกันแล้วใช่ไหมครับคือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผมพูดกันเรื่องราคาก่อนราคาตัวเนี้ยทั้งคันนะครับผมราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นถือว่าราคาประหยัดมากๆเลยนะครับผมถ้าได้ของขนาดนี้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมีขนาดให้เลือกเยอะมากเลยมีตั้งแต่ สี่สิบ นะครับผม สี่สิบ ไม่เคยมีจักรยานที่มาไซส์ สี่สิบ นะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบหก สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ครับผมคือมันมีไซส์เยอะมากๆเลยสำหรับคนสูง ได้ทุกขนาดเลยนะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้ว่าคุณจะใช้ไซส์อะไรนะครับต่อมาคือด้านสีนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมผมพยายามถ่ายหลายๆสีนะครับผมก็จะมีคันนี้นะครับผมจะเป็นสีเทาปูนสียอดนิยมของปีนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสีแดงที่ผมรีวิวไปแล้วก็คันสีดำแดงจะมีทั้งหมดอยู่สามสีครับ ตอนนี้อยากรู้คำถามสุดท้ายกันแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำหนักออกกล่องมาน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือสเปคเดิมๆที่ออกกล่องมาขนาดสี่สิบสามนะมาชั่งกันให้ดูเลยครับผมว่าน้ำหนักเหลือเท่าไหร่ น้ำหนักที่ชั่งออกมาก็เพียงแปดโลสี่สิบเจ็ดเท่านั้นนะครับผมถือว่าเบาออกกล่อง ในราคาเท่านี้ เทียบท้าทุกแบรนด์เลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่ให้ของดีแล้วก็น้ำหนักเท่านี้ได้นะครับผม ครับสุดท้ายก่อนลากันไปครับวันนี้ผมก็มีโบนัสท้ายคลิปมาตัวนี้ผมเอาตัว Backer Overpass เนี่ยเอามาแต่งสุดๆนะเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าคันนี้จะเอามาปั่นจริงของช่างในร้านเคยบอกไปแล้วนะครับก็สาเหตุที่ผมบอกนะผมไม่ได้ต้องการให้คุณมาแต่งเหมือนผมนะครับผมผมอยากจะพิสูจน์ว่ารถคันนี้เดิมๆเนี่ยมันเบาอยู่แล้วเบามากๆนะครับผมและคุณก็สามารถทำอะไรได้อีกเยอะกับมันนะอ่ะลองมาชั่งพิสูจน์กันครับว่าแต่งแล้วน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่ นะครับถ้าไม่ดูนะน่าจะเป็นที่ หกจุดเก้าหนึ่ง นะครับผมก็ถือว่าเบามากๆเลยสำหรับรถที่ไม่แพงแบบนี้นะครับผมถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผม add ไลน์คุยกันเดี๋ยวนี้มี ไลน์ Official แล้วนะครับผมก็จะเป็น at sign at sign ปาล์มไบค์นะครับผม P A L M B I K E ตัวเล็กติดกันเลยหรือว่าจะคุยกันใน Facebook ก็ได้นะครับผมลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านเราคัดสรรมาให้คุณเสมอครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ